นี้ผมก็ติ๊กปัญญาทิพย์นะครับอยากดันมาอยู่กับภรรยาสายัณห์ สัญญาก็สนใจเรียนออนไลน์เพื่อว่าจะมีรายได้เพิ่มนะครับยังไงก็ท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่คุณปิ่มนะครับเบอร์เดี๋ยวจะแจ้งไว้หน้าคลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปตามสัมภาษณ์คุณปิ่มกันดีกว่าเนาะสักครู่นะครับ ครับวันนี้ผมก็อยู่กับภรรยาของสายัณห์ สัญญานะครับคุณปิ่มนั่นเองคนสวยมากอายุ 25 ปีนะครับ มาเรียนออนไลน์ด้วยนะครับอยากทราบว่าทำไมถึงอยากมาเรียนออนไลน์ครับสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ก็คือสนใจอยากทำเป็นนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนี้คือ ระบบออนไลน์เนี่ย
ครับ
มันทันสมัยเราจะขายอะไรมันง่ายดีกว่าที่เราจะไปขาย
ครับ ครับ ครับ
ตัวต่อตัวซึ่ง
ครับ
มันลำบากใช่ไหมคะอันนี้เรียนออนไลน์
ครับ
มันไปได้ทั่วเลยทั่วโลกใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
มันเป็นธุรกิจที่น่าสนใจอะค่ะก็เลยอยากมาเรียนออนไลน์
ครับผม เรียนกับใครครับวันนี้ โค้ชหนึ่งโค้ชหนึ่ง
เรียน โค้ชหนึ่งค่ะซึ่งแบบ
แล้วใครแนะนำมาครับวันนี้
เป็นโปรแกรมเมอร์ที่แบบ
สุดยอด
สุดยอดมากสอนได้แบบ อะไรเปิดวิชาหมดเลยไม่ห่วงวิชาเลยค่ะ
ครับผม ไม่ห่วงวิชาแล้วใครแนะนำมาทำที่นี่ครับ
ก็อาจารย์ติ๊กรูปหล่อค่ะ
ติ๊กอยากดันเนาะโอเคครับเห็นไหมเนี่ยบรรยากาศในการเรียนออนไลน์ของคุณปิ่มครูปิ่มด้วยคุณปิ่มนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับเป้าหมายยังไงครับอยากเป็นอะไรครับ
สนุกค่ะ อยากเป็น president
President ด้วยอ้าวปรบมือให้หน่อยครับปรบมือขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ